ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาเปิดกล่อง octopus นะเป็นเจ้าปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกยักษ์โชว์เต้นโชว์กายกรรมนะครับ โอ้ ว้าว ปลาหมึกยักษ์หมุน ปิกาจู มังกี้ ตัวนี้ครับ พริกหมู เฮ้ย